สวัสดีครับอยู่กับผม มาสแตง ชาแนล นะครับผม เจอเจอกันอีกทริปหนึ่งนะฮะ แล้วก็ยินดีกับสมาชิกใหม่ ของทีมงานนิรุนิรุตนะครับผม นิรุตอะไหล่ยนต์ โดยช่างรุตได้ออกตัวใหม่มานะฮะ หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ คูโบต้าตัวใหญ่ น้องใหม่ของนิรุตอะไหล่ยนต์นะครับผม โดยช่างรถมีเจ้าตัวเจ็ดสิบแล้วนะฮะสองคัน ธุรกิจดีก็เลยจัดมาอีกคันหนึ่งฮะ ส่วนทรงองค์เอวดูใหญ่มากเลยครับผม นี่แหละครับ ปากข้างด้านซ้ายของคนขับนะครับจะกว้างนะครับเปอร์เซ็นต์เหยียบข้าวน้อยมากนะฮะ แต่ถ้าเป็นตัวเจ็ดสิบก็ มีเหยียบครับ ถ้าข้าวลมนะฮะมาดูช่วงล่างกันนะครับผม โรลเลอร์ตัวล่างเจ็ดตัวนะฮะตัวบนหนึ่งตัวฮะ จะเป็นโรลเลอร์สองท่อนนะครับผม มันก็จะแตกต่างกับตัวเจ็ดสิบนะฮะตัวเจ็ดสิบจะเป็น อันเดียวกันนะฮะแต่ถ้าเป็น ตัวร้อยห้าก็จะแยกกันครับซ้ายขวา ด้านนอกกับด้านในนะฮะ เนี่ยหัวน็อตถอดเมื่อถอดออกมาปุ๊บ มันจะเป็นชิ้นเดียวเลยครับผม ความพิเศษของเขาก็คือสามารถดีดตัวได้นะฮะ โยกเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับผม ช่วงล่างนี้ใหญ่เอาการนะฮะ มาดูช่วงล้อนำครับ โอ้โหใหญ่มากครับ ตูดก็จะเป็นตูดดำเหมือนตัวเก้าสามนะครับผม ช่วงช่วงตู้ข้างในในเจาะ จะโล่งดีฮะ ถอดซ่อมง่ายดีครับผม ถ้าเป็น ข้าวติดตะกงตะแกรงนะก็ ถอดแก้ปัญหากันง่ายนะฮะ คันนี้มาจากเพชรบูรณ์นะครับเพราะว่าที่สุรินทร์นะครับ หมด ขายดีนะครับผมก็เลย ทางคูโบต้าสุรินทร์ก็ประสานงาน ไปหาทาง คูโบต้าเพชรบูรณ์นะครับผม เป็นรถ คันนี้เป็น คันซื้อสดนะฮะ สดจากศูนย์แต่ผ่อนกับธนาคารนะครับผม มาดู ช่วงคนขับครับผม ดูที่คนขับนะครับไม่ใช่ช่วง ก็จะคล้ายๆกันเกือบทุกรุ่นนะฮะ ถ้าใครท่านใดขับคูโบต้าแล้วก็ จะขับง่ายอยู่นะครับผม แต่ท่านไหนไปขับยี่ห้ออื่นก็จะรู้สึกแปลกๆนะฮะ ปากกว้างใหญ่โอโถงดีครับผม ทางเก็บข้าวก็น่าจะประมาณ หนึ่งจุดห้า ตันนะฮะ ก็ทางคูโบต้าก็จะเป็นก็จะวิวัฒนาการพัฒนา มาเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับตัวเดินก็จะใหญ่นะฮะ ก็จะทำตัวคอกระดกมานะครับผม มาทำอยู่ช่วงนี้นะฮะตัวคอกระดก แต่ถ้าเป็นตัวเจ็ดสิบก็จะดัดแปลงทำมาข้างหน้าเนี่ยของเท่าแก่รุดนะครับผม ปากกว้างใหญ่โอโถงดีครับ เกลียวก็จะทำแบบว่า น่าจะคล้ายๆกับเกลียวดันนะครับผมแต่มีผุดโผล่นะฮะ นี่ครับก็ ก็เกือบๆจะคล้ายจะคล้ายเป็นเกลียวดันนะฮะ ท่านใดอยากเสริมก็เสริมได้นะครับผมแต่ให้หมดประกันก่อนนะ ไม่ใช่อยู่ๆไปเปลี่ยนเลยนะครับไม่ได้นะครับ ดูใหญ่ดีครับผม น่าจะทำไรได้เยอะฮะ ทีนี้ทางสุรินทร์ก็ ข้าวสวยอยู่นะครับผม แต่สวยเป็นบางที่นะ แต่โดยรวมแล้วจะสวยมากกว่านะครับ อ๋อสวัสดีครับเสียนิวอันนี้ครับลูกชายเสียนิรุตครับ ก็ อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ยินดีกับเสียรุตครับนิรุตอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับผม โอ้โถงและใหญ่มากนะครับ อ๋อลืมไปนะครับ ราคาคันนี้อยู่ถึงแสน หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผม ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ทางศูนย์คูโบต้า ทั่วประเทศนะครับ นี่ครับเบอร์โทรนะครับ ผมชอบแต่ช่วงล่างนี่แหละครับผม ใหญ่โอโถงดี คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ เดี๋ยวรอดูกันตอนเกี่ยว อีกทีหนึ่งว่า จะเกี่ยวดีไหมนะฮะ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่อง มาสแตง ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ